สวัสดีครับ ผม izgalala ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่า Skill MapleStory M ของอาชีพ Paladin สำหรับการ farming และสำหรับการลงบอสแบบเร่งรัดครับ ปกติ Skill ของ MapleStory M เนี่ยจะมี สอง ประเภท และก็มีทั้งหมด สาม ช่องนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยประเภท A เนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมด ห้า Skill รวมแท็บแล้วจะรวมทั้งหมด สิบ Skill นะครับ ประเภท B ใส่ได้ทั้งหมด แปด Skill รวมแท็บแล้วทั้งหมด สิบหก Skill นะครับ แล้วก็ตั้งค่าได้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ประเภท A หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน ประเภท B ก็ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน หลักๆเลยเรามาดูกันที่ Skill แรกกันเลยนะครับ Skill แรกนะครับของ Paladin เราจะตั้งเป็น Divine Charge Level หกสิบ นะครับ โจมตี หก เป้าหมายนะครับ แล้วก็ Heaven Hammer นะครับ Skill นี้จะได้รับตอน Level หนึ่งร้อย โจมตี เก้า เป้าหมายนะครับ Skill Sacrosanctity Sacrosanctity หรืออมตะนะครับ ที่เราเรียกกันอมตะ Skill นี้เนี่ยจะต้องตั้งภายในสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่มีเซตการ buff ได้นะครับ เพราะปกติ auto time Skill นี้จะไม่ทำงานอัตโนมัตินะครับ จะต้องมีสัตว์เลี้ยงด้วยถึงจะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเปิดอมตะจะต้องใส่สัตว์เลี้ยงไว้นะครับ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงกดใช้งานนะครับ ได้รับตอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Sacrosanctity Skill ต่อไปครับ Skill อ่า Smite Shield Smite Shield เนี่ยจะได้รับตอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะเป็น Skill อ่าสร้างสถานะอัมพาตหรือ Skill stun monster นั่นเอง รวมถึง stun boss ด้วยเนาะอ่า Skill ต่อไปครับ Skill Rope Lift ครับ Rope Lift เนี่ยหรือ Skill โหนเชือกนะครับ Skill โหนเชือกเนี่ยจะได้ตอนเลเวลสองร้อยนะครับ Skill นี้จะไม่สามารถอัพเองได้นะครับ จะต้องทำการสร้างจาก Node Stone หรือ V-Matrix นะครับ ซึ่งการที่จะสร้าง V-Matrix ได้นั้นจะต้องเลเวลสองร้อยขึ้นไปก่อนนะครับ จะมี quest ให้ปลดล็อกนะครับ ซึ่งสำหรับการฟาร์มนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด ห้า Skill นี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะใช้ Divine Charge ในการโจมตีเป็น base นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อาวุธยังโจมตีไม่แรงพอหรือโจมตี monster ด้วย Divine Charge ไม่ตายภายในทีเดียวหรือ สอง ที แนะนำให้ใช้ Blast นะครับ Skill เลเวลร้อยในการฟาร์มก่อน Skill Blast เนี่ยจะโจมตี สาม เป้าหมายนะครับ แต่ว่าจะรัวถึง สิบห้า ฮิตนะครับ ก็จะแรงกว่า Divine Charge ที่โจมตี หก เป้าหมาย แต่ว่าก็จะลดมา สาม ตัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วลอง compare แล้วก็หลักๆเลยลองเปรียบเทียบแล้วจะไม่จะไม่ต่างกันมากในการฟาร์มนะครับ จะจะมีความต่างกันเล็กน้อยในการฟาร์มช้าหรือเร็วนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรายังโจมตีด้วย Divine Charge ไม่ตายภายในทีเดียวก็แนะนำให้ใช้เป็น Blast ในการฟาร์มจะรวดเร็วกว่าครับ หลักๆนึงก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือ skill ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ เราไปดูกันที่ skill skill บอสบ้างครับ ผมจะตั้งเป็นประเภท B นะครับ skill บอสเนี่ยที่ตั้งเป็นประเภท B เพราะว่าผมจะใช้เรื่องของ การ mobility ของ อาชีพนี้ด้วย เพราะว่า skill Paladin เนี่ยจะไม่มี ability กระโดดสูงขึ้นสูงที่สูงเนาะ ผมก็เลยจะอัพ อ่าจะตั้ง upward charge ไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้กระโดดขึ้น ในเอาไว้กระโดดหลบท่าบอสนะฮะเช่นแมกนัสนะครับ หรือว่าเอาไว้ลงท่อขึ้นพื้นต่างระดับนะครับ เพราะตัว Paladin เนี่ยจะไม่มี skill เคลื่อนย้ายเนาะหรือ teleport แบบพวกสายอาชีพ mage นะครับ ก็เลยจะใช้ skill นี้ทดแทนในการกระโดดขึ้นชั้นสูง ชั้น สอง ชั้น สาม นะครับ แล้วก็ skill พุ่งเนี่ย skill charge นะครับเลเวลหกสิบนะครับ skill charge level หกสิบ ที่เอาตั้งไว้ด้วยเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้เคลื่อนย้ายตำแหน่งด้วยความเร็วนะครับ จริงๆไม่ได้มีเจตนาจะจะเอามาโจมตีบอสหรอกแต่ว่าก็คือจะเอาไว้เคลื่อนย้าย บางที่กระโดดมันจะไม่ทันจังหวะนะครับเพราะเราต้องกดสองทีถูกไหมแต่ชาร์จเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับก็เลยตั้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้ง Echo ไว้ Divine Echo นี่จะได้รับตอน level สองร้อย เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น skill ที่ต้องสร้างจาก V Matrix เหมือนกัน skill นี้ก็คือจะเอาไว้ buff เพื่อนนะครับ ก็เลยจะเอามาตั้งไว้ แล้วก็ Sacro Sanctity ผมจะตั้งไว้เพราะว่า อ่าจะมาดู cooldown แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งไว้ในสัตว์เลี้ยงครับ อันนี้ก็คือจะมากดเองเวลาในการลงบอส แล้วก็ skill ชุบครับ skill Guardian นะครับ skill Guardian ก็จะสุ่มชุบชีวิตสมาชิก ผู้ร่ายนะครับ แล้วก็อ่าผู้อ่า ระยะบริเวณผู้ร่ายนะครับ แล้วก็เป้าหมายนั้นก็จะโดนชุบขึ้นมานะครับ แต่เป็นการสุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การตั้งค่า skill นะครับ ก็ผมจะใช้ประเภท B ในการลงบอส หรือประเภท A ในการฟาร์มนะครับ ประมาณนี้ แต่บางครั้งก็จะขี้เกียจสลับไปสลับมา ผมก็จะตั้งไว้ช่อง สอง ช่อง สาม นะครับ ก็คือตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ นะฮะมันโดยที่ไม่ต้องสับเปลี่ยน A หรือ B บ่อยๆนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วย แล้วก็เอาปรับไปนำไปใช้นะครับนำไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องเหมือนผมเป๊ะๆก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน แล้วก็ บางคนเล่นในมือถือ บางคนเล่นใน iPad บางคนเล่นใน Emulator ต่างคนต่างมีความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ skill ของ Paladin นะครับ การตั้งค่า skill ขอบคุณครับผม